วันนี้มาเจอกับโบอีกแล้วนะคะ ติดแบล็คลิสต์ออกรถได้จริงนะคะ นี่คือเสียงยืนยันผู้เช่าซื้อนะคะ พี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
พระประแดงครับ
ออกง่ายจริงไหมคะ
ง่ายจริงครับ
เอกสารยุ่งยากไหมคะพี่
ไม่ครับ
ทำสัญญานานไหม
ไม่ครับยี่สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ
ถ้า <laughs> ขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะปล่อยรถกันเลย ขอบคุณมากนะคะพี่ เดินทางโดยสวัสดิภาพค่ะ มีอะไรโทรแจ้งได้เลยนะคะ สนใจรถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้นะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ เก้า สี่ หก ห้า สาม เจ็ด สาม ห้า หก นะคะ โทรโดยตรงเข้ามาได้เลยนะคะ มีรถหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะ ตั้งงบดาวไว้เท่าไหร่นะคะ ท่านสามารถโทรมาหาโบได้เลยนะคะ เข้าไปถอยถอยดีกว่า เพราะว่าข้างในไม่มีที่กลับ เดี๋ยวโบดูให้ค่ะ สวยมากนะคะ รถยนต์ผ่อนติดแบล็คลิสต์ออกได้ค่ะ ดูรถได้ที่ซอยเพชรเกษม หนึ่งร้อยสามสิบ ขอบคุณมากค่ะ